สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครูอัสมันนะครับ จะมาเฉลยแบบฝึกหัด Smile ของนักเรียนชั้นป .6 นะ ตอนเช้านะครับก็มีผู้ปกครองนักเรียนมาส่งการบ้านนะครับของนักเรียนและก็ครูก็ได้เห็นนะครับ นักเรียนหลายคนก็ทำได้นะครับ แต่ว่าครูอยากจะให้นักเรียนลองเช็คดูด้วยนะครับ ว่าที่เราทำเนี่ยถูกไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเฉลยนะ ครูจะพยายามให้ กระชับมากที่สุดนะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรครับ ดูรูป นี่ ดูรูปครับ เรียนเรื่องอะไรเอ่ย นะ ตอบได้ไหมครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง อาชีพ นะครับอาชีพภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า อะไรเอ่ย occupations นะครับ หรือคำที่สั้นกว่านะก็คือ jobs นะครับ jobs โอเคพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ นี่เลยนะแบบฝึกหัดที่ครูสั่งให้นักเรียนได้ลองทำดู นะเรามาทำข้อที่1นะครับในคลิปนี้ ข้อที่1อ่านโจทย์ครับ find eight words about occupations นะครับ find แปลว่า อะไรครับ แปลว่า หา eight เท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 words ก็คือคำศัพท์นะครับ คำศัพท์ About เกี่ยวกับ occupations แปลว่าอะไรครับเมื่อกี้ครูบอกแล้ว ความหมายเหมือนกับคำว่า jobs นะครับแปลว่า เกี่ยวกับนะตรงนี้เกี่ยวกับอาชีพ นะครับ เขาให้เราหาคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพกี่คำครับ8คำนะ8คำ คำที่1นะครับคำที่1นักเรียนเจอไหมครับคำที่1บรรทัดแรกเลย นี่เลยครับ คำที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ อ่ะลากถึงไหน นี่ โอเค คำนี้อ่านว่า pilot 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 นะครับ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรครับนักเรียน pilot ก็คือนักบินนะครับนักเรียนจดความหมายภาษาไทยลงไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ลืมนะนักบิน A pilot works at the airport on an airplane. นักบินทำงานที่สนามบินนะครับ airport แล้วก็ on the airplane บนเครื่องบินนะครับเจอแล้วคำที่หนึ่งคำที่สองครับ เจอไหมครับคำที่สองนี่เลย ใช่ไหมครับลากไปถึงตัว T นะครับอ่านว่า astronaut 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 นะครับ แปลว่า นักบินอะไรครับ แปลว่า นักบินอวกาศนะครับastronaut นักบินอวกาศ ใครอยากเป็นนักบินอวกาศบ้างครับ มีไหมต่อไปคำที่สามนะครับ นี่เลย Someone who works at the hospital นะครับไปบังความหมาย นี่นะ นะอ่านว่ายังไงครับคำนี้ง่ายใช่ไหมครับ อ่านได้นะ doctor doctor แปลว่าอะไรครับนักเรียน หมอ หรืออีกคำหนึ่งเราเรียกว่าอะไรครับ แพทย์นะเห็นไหมครับ เห็นนะ โอเคนะได้ 3 คำแล้วนะครับคำที่ 1 pilot คำที่ 2 astronaut คำที่ 3 doctor ต่อไปเอ๊ข้างหน้า doctor รู้สึกว่าจะเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ เจอไหมครับ นี่เลยนี่อ่านว่ายังไง อ่านว่ายังไงครับอ่านแค่นี้ก่อนก็ได้ S I N G sing sing แปลว่าอะไรครับ sing ร้องเพลงนะครับ sing แปลว่าร้องเพลง ทีนี้เขามี er ต่อท้าย นี่ครับ er นะ สังเกตนะครับ sing เป็นคำกริยาใช่ไหมครับ บ่งบอกถึงการกระทำคำกริยานะครับ ในภาษาอังกฤษถ้าเราบางคำนะครับ ถ้าเราเติม er นะครับ จะทำให้แสดงถึงผู้กระทำนะครับ คนที่ทำสิ่งนั้นๆนะครับจดนิดนึงนะ er แบบนี้นะครับต่อท้ายนะ จะแสดงถึงผู้ที่ทำนะครับ sing แปลว่าร้องเพลง singer เติม er ครับ singer คนที่ทำร้องเพลงนะครับ ผู้ที่ร้องเพลงอาชีพของเขาคืออะไรครับ นักร้องนะครับนี่นะ เติม er มีคำอื่นอีกไหมครับ มีครับ มี อย่างเช่น write write แบบนี้ครับ write แปลว่าเขียนนะครับมีตัว e อยู่แล้ว เติมแค่ r ลงไปนะครับ ต่อท้าย แปลว่านักเขียนเห็นไหมครับคำอะไรอีกนะ play play แปลว่าเล่นใช่ไหมครับ เติม er ต่อท้าย แปลว่าผู้เล่นผู้เล่นนะครับ อย่างเช่น football player นะครับ ผู้เล่นฟุตบอลก็คือนักฟุตบอลนะครับโอเค ตรงนี้นะครับ สรุปว่า singer แปลว่าอะไรครับ singer นักร้องนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับตูน บอดี้สแลม is a singer นะครับ พี่ตูน บอดี้สแลมเนี่ยเป็นนักร้องโอเค ต่อไปกันเลยนะ หาคำต่อไป คำต่อไปนะครับ ยาวหน่อยนะครับ นี่ shop ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ลากมาถึงนี้เลยนะครับ โอ้ยังลากไม่สุดนะ เอาไหมนี่ โอเค Shop assistant shop assistant shop แปลว่าร้านค้านะครับ assistant แปลว่าผู้ช่วย ผู้ช่วยร้านค้านะครับ นักเรียนเคยไปซื้อของที่ร้านไหมครับ ร้านใหญ่ๆเขาก็จะมีคนที่คอยช่วยเหลือเราใช่ไหมครับ อาชีพนั้นเราเรียกว่า พนักงานขายของก็ได้นะครับ พนักงานขายของ เขียนที่ว่างๆนะครับ จดลงไปด้วย พนักงานขายของนะครับ โอเค ต่อไปครับ เมื่อเช้าหลายคนหาคำนี้ไม่เจอนะครับ อีกอาชีพหนึ่งครับ นี่เลย เห็นไหมครับ D I V E R นะครับ สังเกตนะ เติม er ลงท้าย D I V E นะครับ dive แปลว่า ดำน้ำนะครับ เป็นคำกริยานะครับ เนี่ย ถ้าแค่นี้นะ D I V E แปลว่า ดำน้ำนะครับ เติม r เติม er ลงไปนะครับ ผู้ที่ดำน้ำอาชีพของเขาก็คือนักดำน้ำนะครับ หรือนักประดาน้ำก็ได้นะครับ นักดำน้ำโอเคนะครับ ต่อไป นี่นะครับ เห็นไหมครับ คำนี้อ่านว่า reporter reporter นะครับ report เอาแค่นี้ แปลว่ารายงานนะครับ รายงานนะเติม er ผู้ที่รายงานนะครับ คนที่รายงานอาชีพของเขาคืออะไรครับ ใครที่คอยรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นตามสถานที่ต่างๆ ใครครับ นักข่าวหรือว่าผู้สื่อข่าวใช่ไหมครับนะอาชีพของเขาก็คือนักข่าวนะครับ นักข่าว reporter สุดท้ายครับ อันนี้นะ you are a student นะครับ นี่เลยนะ student แปลว่าอะไรครับ นักเรียนนะโอเคนะครับก็ครบแล้วครับเขาให้เราหา 8 คำนะคำที่1นะครับคำที่ 1 อ่านว่า pilot แปลว่านักบินนะครับนักเรียนฝึกอ่านตามครูด้วยนะครับจะได้นะฝึกนะครับให้เราคุ้นเคย pilot pilot คำที่สอง astronaut astronaut คำที่สาม singer singer คำที่สี่ doctor doctor คำที่ห้า shop assistant shop assistant คำที่หก diver diver คำที่เจ็ด reporter reporter คำที่แปด student student โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกับข้อต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ